สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับสองเหรียญนี้มันมีอยู่เหรียญหนึ่งครับมันจะเป็นเหรียญเคลื่อนครับ เคลื่อนหรือว่า เหรียญแบบสองชั้นครับท่านท่านดูไปเรื่อยๆแล้วท่านจะรู้เองแหละครับว่าผมจะบอกมันจะเป็นแบบไหนครับท่าน เพราะว่า บางเหรียญเราเจออยู่เราไม่ได้สังเกตเราจะไม่รู้เลยว่ามันผิดแปลกแตกต่างอยู่ตรงไหนมันจะมีราคาไหมส่วนมากที่เหรียญที่เขาจะรับซื้อกันจริงๆหรือว่า ไม่ไม่ใช่เฉพาะพศอย่างเดียวนะครับมันจะเป็นเหรียญที่มีตำหนิ ถ้าเป็นตำหนินิดๆหน่อยๆหรือมากๆนิดๆหน่อยๆก็ไม่ ราคาก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่าถ้ามากจริงๆแล้วแล้วก็ราคา จะเยอะมากขึ้นตั้งเป็นเงาตามตัวเลยครับท่านเหมือนกับไส้เลื่อนไส้แตกหรือว่าเหรียญที่มีตำหนินี่แหละครับท่าน มาดูเหรียญแรกของครับเนี่ย ไม่ต้องไปดูที่พศแล้วครับสำหรับสองเหรียญนี้ครับมาดูสิครับมันจะเป็นแบบไหนที่ว่าไส้เลื่อนหรือว่าไส้แตกหรือว่าเป็นเหรียญสองชั้นครับมาดูตอนวงกลมนี่นะครับวงขอบนี่นะครับเนี่ยนี่ครับ วงขอบนี้ครับระหว่างนิกเกิลกับทองเหลืองนี่นะครับสีทองนี่ สีเงินสีทองนี่นะครับตรงวงนี้นะครับเนี่ยสังเกตดูดีๆนะครับมันจะผิดแปลกแตกต่างมาดูด้านนี้ครับเนี่ยเห็นชัดเจนเลยครับ นี่ครับ ที่ว่าไส้เลื่อน หรือว่า เป็นไส้แตกนี่ครับนี่ดูตรงนี้ครับนี่วงนี้ครับ ชัดเจนเลยครับเนี่ย ตั้งแต่พอ ตัวพอผ่านลงมาครับไล่ลงมาด้านนี้ครับประเทศไทยเนี่ย นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับแล้วมา อยู่ที่หัวเลขหนึ่งนี่เป็นเพียบเยอะครับนี่ใหญ่มากเลยครับนี่ซูมเข้าไปใกล้ๆดูครับเห็นชัดเจนเลยครับนี่ไหม เหมือนกับ มันเป็นเหรียญสองสาม มุมเลยครับเนี่ยแบบนี้ โอเคครับ ราคามาแน่นอนครับแบบนี้ครับสวยงามจริงๆครับแต่สำหรับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้มันจะมีอยู่แต่ไม่มากครับ มาเปรียบเทียบกับเหรียญเมื่อกี้แล้วมันไม่นั่นเลยครับ นี่ครับมีก็จริงครับแต่เหรียญนี้ครับ มีก็ไม่เยอะครับนี่ดูฝั่งนี้ครับเนี่ยตรงที่อักษรเบลนี่ครับ มีอยู่ก็จริงแต่ไม่ มากเหมือนกับเหรียญนั้นครับนี่มันแค่ เป็นเหรียญเหรียญสองขอบเฉยๆแต่นี่คือไส้แตกเลยครับเนี่ยนี่ครับดูดีๆครับไส้แตกหรือไส้เลื่อนเลยครับนี่แบบนี้ครับ นี่แหละเขาว่า ถ้ามีตำหนิก็จะมีตำหนิอยู่ที่ตรงนี้ครับนี่ตรงมุมนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ครับ ที่ราคามันดีมากก็อยู่ตรงนี้นี่เองนี่ครับท่านที่เห็นชัดเจนอยู่นี่นะครับไม่ใช่น้อยนะครับแบบนี้ราคาจะดีมากกว่า เหรียญปกติธรรมดาเดินนะครับ